สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้รายการ มองโลกแบบวิกรมอยากจะนำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว คนในสังคม มาพูดคุยกันนะครับคือเรื่องของ ปัญหาเด็กท้องก่อนวัยอันควรนะครับ เพราะว่าการเจริญพันธุ์ ของคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้นั้น เราเติบโต แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วกว่าในอดีตเป็นอย่างมาก อาจจะเป็นเพราะอาหาร อาหารต่างๆที่เราทานกันทุกวันนี้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับว่าเราได้ทานฮอร์โมน ที่ใช้กับสัตว์สิ่งที่กำลังพูดอยู่ไม่ว่าจะเป็นไก่เป็ด แพะแกะ หรือวัว เนื้อสัตว์ต่างๆที่เรากำลังบริโภคอยู่นี้ ล้วนแต่เกิดจากการใช้อาหาร ที่เขาเลี้ยง แล้วก็การเลี้ยงนั้นเร่งให้อาหารมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเช่น อย่างไก่นี่นะครับไก่ตัวหนึ่งใช้เวลาเดือนกว่าๆไม่ถึงสองเดือน หลังจากที่ออกมาเป็นลูกไก่จนกระทั่งถึงทานได้อันนั้นถือว่าเร็วมากเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นการใช้ฮอร์โมนหรือใช้อาหารสัตว์ ที่เป็นตัวเร่ง เพื่อทำให้เกิดการเจริญเติบโตของตัวสัตว์ก็ถือว่า ยังเข้าไปอยู่ในเนื้อสัตว์ที่เราทานอยู่นั่นเอง วันนี้ธรรมชาติตรงนั้นครับคือการนำไปสู่การที่ทำให้เด็กมีการเปลี่ยนแปลงคือมีเพศสัมพันธ์เร็วขึ้น สิ่งที่ต่อมาคงมาจากเรื่องของสิ่งแวดล้อมแหละครับ สิ่งแวดล้อมวันนี้โดยเฉพาะมัลติมีเดียหรือโซเชียลมีเดีย หนังสือสื่อต่างๆสิ่งเหล่านั้นถือว่าเป็นตัว สร้างความคิด สร้างความต้องการ เป็นตัวกระตุ้นให้เด็กการที่มีสิ่งแวดล้อมและมีเงื่อนไขมากมายเหล่านี้ก็รวมตัวกลายเป็นค่านิยมของคนรุ่นใหม่ปัญหาของเด็ก ที่อายุไม่ถึงสิบห้าแล้วก็มีท้องเป็นภาระของสังคมนะครับก็คือเป็นประเด็นว่าคุณภาพเด็กอันนั้นถือว่าต่ำมากเพราะตัวเองยังไม่มีความรู้ยังไม่มีการศึกษาก็กลายเป็นแม่คนไปแล้วล่ะครับมากกว่านั้นก็คือลูกของเด็กอายุสิบห้านั้นเกิดมาปัญหาเด็กเหล่านั้นกำลังเป็นปัญหาและภาระของสังคมอย่างมากมายเหลือเกินเราคงต้องไปคุยกันคราวหน้าแล้วล่ะครับว่าปัญหาของทั้งแม่ที่เป็นเด็กวัยรุ่นและปัญหาของเด็กที่เป็นลูกของวัยรุ่นเหล่านั้นจะเป็นปัญหาภาระของสังคมและเป็นปัญหาของทั้งโลกนี้อย่างไรบ้างขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ